2. พาหิยทารุจีริยเถระวัตถุ เรื่องพระพาหิยทารุจีริยเถระ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ 101 คาถาที่มีประโยชน์คาถาเดียว ที่คนฟังแล้วสงบระงับได้ ย่อมดีกว่าคาถาที่ไร้ประโยชน์ตั้งพันคาถา 3. กุณฑลเกสีเถรีวัตถุ เรื่องพระกุณฑลเกสีเถรี พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ 102 ธรรมะบทหนึ่งที่คนฟังแล้วสงบระงับได้ ย่อมดีกว่าคาถาที่ไร้ประโยชน์ตั้งร้อยคาถา 103 ผู้ชนะข้าศึกจำนวนพันคูณด้วยพันในสงคราม หาชื่อว่าผู้ชนะที่ยอดเยี่ยมไม่ แต่ผู้ชนะตนได้จึงชื่อว่าผู้ชนะที่ยอดเยี่ยม 4. อนันทปุจฉกะพราหมณวัตถุ เรื่องอนันทปุจฉกะพราหมณ์ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่พราหมณ์ดังนี้ 104 การชนะตนของบุคคลผู้ฝึกตนดีแล้ว ประพฤติสำรวมเป็นนิจนั่นแล ประเสริฐกว่าชนะผู้อื่น เรื่องพราหมณ์ผู้เป็นลุงของพระสารีบุตรเถระ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่พราหมณ์ผู้เป็นลุงของพระสารีบุตรเถระดังนี้ 106 การบูชาของบุคคลผู้บูชาท่านที่อบรมตนดีแล้ว คนเดียวแม้เพียงครู่เดียว ประเสริฐกว่าการบูชาของบุคคลผู้บูชายัญ ด้วยทรัพย์จำนวนพันกหาปณะทุกๆเดือนตลอด100 ปี 6. สารีปุตตะเถระภาคิเนยวัตถุ เรื่องพราหมณ์ผู้เป็นหลานของพระสารีบุตรเถระ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่พราหมณ์ผู้เป็นหลานของพระสารีบุตรเถระดังนี้ 107 การบูชาของบุคคลผู้บูชาท่านที่อบรมตนดีแล้ว คนเดียวแม้เพียงครู่เดียว ประเสริฐกว่าการบูชาของบุคคลผู้บูชาไฟในป่าเป็นเวลา100 ปี 7. สารีปุตตะเถระสหายกพราหมณวัตถุ เรื่องพราหมณ์ผู้เป็นเพื่อนของพระสารีบุตรเถระ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่พราหมณ์ผู้เป็นเพื่อนของพระสารีบุตรเถระดังนี้ 108 การไหว้ท่านผู้ปฏิบัติตรง ประเสริฐกว่าการบูชายัญ และการบวงสรวงใดๆในโลก ที่ผู้หวังบุญทำอยู่ตลอดปี เพราะการบูชายัญ และการบวงสรวงทั้งหมดนั้นมีค่าไม่ถึง1 ใน 4 8. อายุวัฒนกุมารวัตถุ เรื่องอายุวัฒนกุมาร พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่อายุวัฒนกุมาร และอุบาสก500 คนดังนี้ 109 ธรรม4ประการคืออายุวรรณะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่ผู้กราบไหว้ ผู้อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ 9. สังกิจจะสามเณรวัตถุ เรื่องสังกิจจะสามเณร พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุ500 รูปดังนี้ 110 ผู้มีศีลเพ่งพินิจ แม้มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียว ประเสริฐกว่าคนทุศีลไม่มีจิตตั้งมั่น ที่มีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปี 10. ขานุโกณทัญญเถระวัตถุ เรื่องพระขานุโกณทัญญเถระ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุ500 รูป ผู้เป็นศิษย์ พระขานุโกณทัญญเถระดังนี้ 111 ผู้มีปัญญาเพ่งพินิจ แม้มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียว ประเสริฐกว่าผู้มีปัญญาทราม ไม่มีจิตตั้งมั่นที่มีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปี 11. สัปปทาสเถระวัตถุ เรื่องพระสัปปทาสเถระ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ 112 ผู้มีความเพียรมั่นคง แม้มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียว ประเสริฐกว่าผู้เกียจคร้านไม่มีความเพียร ที่มีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปี